ให้มีความสมบูรณ์เอาไว้มากที่สุดเจ้าค่ะ
อ๋อ ถ้าไม่ฝึกสติ ก็จะยุ่งเพราะว่าปกติกิเลสมันจะเบียดเบียนปุถุชนตลอดเวลา น่าสนใจ
เหมือนในปัจจุบันเจ้าค่ะพระคุณเจ้าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะเจ้าค่ะ
ทำไม
ก็เป็นเพราะมนุษย์ของคนเราเนี่ยขาดสติเจ้าค่ะพระคุณเจ้า
ใช่ใช่
พระคุณเจ้าได้อ่านข่าวเมื่อ 2-3 วันที่แล้วไหมเจ้าคะ
ข่าวอะไรนะพี่
ต้อยไอเนอร์เจ้าค่ะ
ต้อยอัคเนอร์อ๋อที่ อะไร เป็นผอ.อะไรที่เกี่ยวกับ พวกดาราใช่ไหม อ้าวแล้วยังไงน้องหญิง
ก็ที่มีข่าวว่า ขาดสตินะเจ้าค่ะก็ มีข่าวไม่ดีกับนักศึกษาที่ไปฝึกงานด้วย
โอ้นักศึกษาอยากสวยทำไม อยากสวยทำไม ช่วยไม่ได้
นั่นแหละเจ้าค่ะเกิดจากการที่ปุถุชนมนุษย์เราขาดสติเจ้าค่ะ
เห็นเขาว่าจะนักแถลงข่าวนี่ใช่ไหมว่าเรื่องจริงเป็นยังไง ผู้สื่อข่าวก็ไปตามอยู่อยากสวยเนี่ยเนาะก็เลยต้องลืมตัว อดไม่ได้ที่จะกอดไปหนึ่งทีหอมไปหนึ่งทีนักศึกษาฝึกงานก็ไม่ยอมไปแจ้งตำรวจไปบุกคอนโดกันใหญ่เลยตอนนี้
ก็กรณีนี้แหละเจ้าค่ะพระคุณเจ้า
อ๋อน้องหญิงกำลังจะเปรียบให้เห็นใช่ไหมว่าสติต้องมีตลอดถ้าสติไม่มีจะเป็นยังไงก็เป็นอย่างที่เป็นข่าวใช่ไหม
เท่ากับประโยคนี้เลยค่ะพระคุณเจ้า
ประโยคที่ว่า
สติมา
สติมาปัญญาก็ต้องเกิด
ถ้าสติเตลิด
มันจะเกิดปัญหา
ใช่เจ้าค่ะ
เข้าใจเข้าใจแล้วตั้งไว้ที่ไหนสติตั้งไว้บนหัว ตั้งไว้บนบ่าตั้งไว้บนเข่าหรือว่าตั้งไว้บนเท้า
ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเจ้าค่ะตั้งไว้ที่กายเวทนาจิตและธรรมเจ้าค่ะ
ตั้งไว้ที่กายเวทนาจิตและธรรมที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วยังไงต่ออีก
เมื่อ เราสามารถปฏิบัติตามสติปัฏฐานสูตรแล้วนั้นเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าได้กล่าวเอาไว้ว่าจะทำให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์เจ้าค่ะ
หน้าต่อไป ประโยชน์มีกี่ข้อน้องหญิง
5 ข้อเจ้าค่ะ
5 ข้อมีอะไรบ้าง
พระคุณเจ้าเจ้าค่ะมนุษย์เรา 6,000 ล้านคนเนี่ยนะเจ้าค่ะคิดว่าตัวเองนั้นเนี่ยสะอาดเจ้าค่ะ
โอ้ยแน่นอนหลวงพี่ก็สะอาดเมื่อเช้าหลวงพี่อาบน้ำมาแล้วก็พรมน้ำหอมมาแล้วสะอาดแน่หอมไปทั้งตัว
แท้ที่จริงแล้วนะเจ้าค่ะมนุษย์เราสกปรกเจ้าค่ะ
น้องหญิงอย่ามาว่าหลวงพี่อย่างนี้นะหลวงพี่ไม่ยอมนะ หลวงพี่สะอาดตั้งแต่เท้าจะหลดหัวหัวจะหลดเท้า
สกปรกในที่นี้มาจากกิเลสเจ้าค่ะพระคุณเจ้า
อ๋อ น้องหญิงจะพูดอย่างนั้นก็บอกสิอธิบายให้ชัดเจน กิเลสทำให้มนุษย์สกปรก สกปรกทางกายวาจาใจพูดชั่วทำชั่วคิดชั่วแต่ถ้าปฏิบัติในสติปัฏฐาน
มนุษย์เราก็จะบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและใจดังที่พระพุทธองค์กล่าวไว้ว่าสัตตานังวิสุทธิยา
เพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายอ๋อ ตามต่อไป
เบื่อไหมเจ้าคะที่จะต้องร้องไห้ร้องแล้วร้องอีก
ก็เรายังเป็นปุถุชนนะมันก็ต้องร้องนะเอาน้ำตาเป็นกำลัง ร้องมาแล้วต่อไปก็จะไม่ร้องอีกร้องบ่อยๆอีกหน่อยมันก็เข้มแข็ง อกหักร้อยทีดีกว่ารักไม่เป็น
ถ้าเอาน้ำตาเหล่านั้นมารวมกันนะเจ้าค่ะพระคุณเจ้าก็คงจะล้นเกินมหาสมุทรเจ้าค่ะ
แน่นอนเพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าเราเกิดมามากมายหลายล้าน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 ชาติ
เจ้าค่ะแต่ถ้าหากปฏิบัติตามสูตรนี้แล้วนะเจ้าค่ะก็จะหลุดพ้นจากความเศร้าความคร่ำครวญเจ้าค่ะโสกะปริเทวานังสมติกมายะ
ไม่ต้อง มีน้ำตาอีกแล้ว
เจ้าค่ะพอเป็นทีเจ้าค่ะสำหรับน้ำตาแห่งความเจ็บปวด
ก็สมกับที่น้องหญิงถูกสามีทิ้งอ่ะใช่ไหม คือธรรมทินาเนี่ยก็ถูกสามีทิ้งเขาเป็นสามีตัวอย่างวันหนึ่งวิสาขอุบาสกไปฟังเทศน์ฟังเทศน์ปุ๊บบรรลุอนาคามีกลับมาถึงบ้านเรียกเมียเลยน้องต่อไปนี้เราจะอยู่กันแบบพี่แบบน้องโอ้โหวุ่นเลยทำไมน้องทำอะไรผิดหรือเจ้าคะเปล่าพี่เป็นอนาคามีแล้ว ถ้าน้องอยากมีผัวใหม่ก็บอกพี่จะยกให้เขาโอ้โห เธอเลยบอกถ้าอย่างนั้นน้องขอบวชบวชปุ๊บเป็นอรหันต์เลย สูงกว่าสามี แต่ตอนนั้นก็เสียน้ำตาไปหลายหยดนะนึกว่า สามีไปเจอใครที่ไหน น่าสนใจต่อไปน้องหญิง
เมื่อเราหลุดพ้นจากความเศร้าโศกทั้งกายและใจแล้วนะเจ้าค่ะทุกขโทมนัสสานังอัตถังคมายะเราก็จะเกิดการบรรลุธรรมเจ้าค่ะญายาสะอธิคมายะ และหลังจากนั้นก็จะเกิดนิพพานเจ้าค่ะนิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะ
นี่คืออานิสงส์5ข้อที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ถ้าใครปฏิบัติใน สติปัฏฐานก็จะมีแต่ความสุขความสบายเอาหน้าต่อไปน้องหญิง หลวงพี่ถามหน่อย ถ้าสมมติว่าหลวงพี่ตั้งใจปฏิบัติในสติปัฏฐานเนี่ยเอาจริงเอาจัง บอกหลวงพี่ได้ไหม ว่าคนอย่างหลวงพี่เนี่ย จะต้องใช้เวลาอีกกี่ล้านล้านล้านชาติจึงจะได้บรรลุธรรม confirm ฟันธงให้หลวงพี่หน่อย
ได้เลยเจ้าค่ะอันนี้อยู่ที่ระดับสติปัญญาของพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
ถ้าหลวงพี่เป็นพวก VIP
VIP ประเภทไหนเจ้าคะ
นะ VIP จะมีหลายประเภทอะไร VIP ก็มีบุคคลสำคัญ สนามบิน VIP ก็บุคคลสำคัญสำหรับไม่ต้อนรับมันจะมี VIP อะไร
VIP มีสองประเภทเจ้าค่ะ
ไม่จริง VIP มีกี่ประเภท ประเภทเดียวบุคคลสำคัญใช่ไหม เห็นไหม
ฟังเจ้าค่ะ VIP ประเภทแรกนะเจ้าค่ะ
อ้าวฟัง
ประเภทแรกนะเจ้าค่ะฟังดีๆนะเจ้าค่ะ
ฟังค่ะฟัง
Very idiot person.
ฮะ อีกครั้ง again please.
Very idiot person.
โอ้โหน้องหญิงอักขระดีมาก Very idiot person แปลว่า
พระคุณเจ้าแปลสิเจ้าค่ะ
พวกโง่ พวกโง่
อีกประเภทหนึ่งเจ้าค่ะ Very important person
อ๋อบุคคลสำคัญอ้าวแล้วถ้าสมมติว่าหลวงพี่เป็นประเภทแรกเป็นพวก idiot person โง่และอยากนอนเตียงคอเอียงและอยากหนุนหมอน เป็นพวก IQ ก็เตี้ย IQ ก็เตี้ยไอเดียก็ต่ำโง่และอยากนอนเตียงคอเอียงและอยากหนุนหมอนหลวงพี่ต้องใช้เวลานานไหมน้องหญิง
ถ้าอย่างนั้นนะเจ้าค่ะไม่น่าจะเกิน7 ปีเจ้าค่ะ
7 ปี7 ปีก็ดีกว่า7 ล้านชาติเอ้าหลวงพี่ยอมแล้วถ้าหลวงพี่เป็นพวก middle medium เหมือนน้องหญิง
ถ้า middle medium นี้ไม่น่าจะเกิน7 เดือนเจ้าค่ะ
ไม่เกิน7 เดือน แล้วถ้าหลวงพี่เป็นพวก IQ 180แบบไอน์สไตน์
อย่างนั้นไม่เกิน7 วันเจ้าค่ะ
ไม่เกิน7 ปีไม่เกิน7 วัน แล้วหลวงพี่จะบรรลุธรรมอะไรบ้างน้องหญิงน่าสนใจ
สูงสุดเลยนะเจ้าค่ะอรหันต์เจ้าค่ะ
เป็นอรหันต์เลยหมดกิเลสเลย โอ้โห น่าสนใจ แล้วยังตามมา
พระอนาคามีเจ้าค่ะ
เฮ้ย น้องหญิงโม้แน่
ไม่โม้
อะไร
อะไรนะเจ้าค่ะพระคุณเจ้าอีกรอบหนึ่งเหรอ
หลวงพี่ถามว่าน้องหญิงโม้หรือเปล่าไม่ได้น้องหญิงว่า
ไม่โม้
จริงนะ
จริงเจ้าค่ะ
เอ้ยอย่างต่ำอนาคามีอย่างสูงอรหันต์และน้องหญิงเลยอริยบุคคลสองประเภทไปไหนก่อนจะไปโสอนาคามีกับอรหันต์มันก็ต้องเป็นโสดาบันก่อนเป็นสกทาคามีก่อนน้องหญิงกระโดดขึ้นไปอนาคามีอรหันต์นี่หลวงพี่ว่าโม้อะ
มีหลักฐานเจ้าค่ะ
หลักฐานคืออะไรหน้าต่อไปหลุย เขาชื่อหลุย แต่อาจารย์ออกเสียงประกิต หลักฐานว่าไงน้องหญิง
พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เจ้าค่ะ
ว่า
อาตาปี
เดี๋ยวขอซาวด์แทร็กเสียงในฟิล์มนะ
ได้เจ้าค่ะ เอายังคะ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง
สงสัยท่องมามั้งเอาลองวิเคราะห์แปลแบบ word by word ดิ ให้เห็นศัพท์
อาตาปีพวกเธอจงมีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส สัมปชาโนมีสัมปชัญญะรู้ตัวรู้ทั่วรู้พร้อม สติมามีสติระลึกได้อยู่เสมอ วิเนยะเพื่อสักขจัด อภิชา ซึ่งความเพลิดเพลินใจความพอใจโทมนัสสังความเศร้าเสียใจ โลเกในโลกนี้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอนาคามีอะน้องหญิง
อย่างนี้เจ้าค่ะพระคุณเจ้า อภิชาเนี่ยเป็นซิโนนีมกับ คำว่ากามราคะ
Synonym synonym อะไร synonym
คำที่แทนกัน
ขนุน ขนุนอะไร synonym คำที่อะไรนะ
คำที่คล้ายกันใช้แทนกันได้ค่ะ
อ๋อคำที่ใช้แทนกันได้เหมือนกับขนุนกับคำว่าวิทยา ทองรับอะไรอย่างนี้ใช่ไหม กับขนุนก็คือ same same อ๋อเข้าใจเข้าใจ ยังไง
อภิชฌาคือ synonym กับกามราคะส่วนโทมนัสสังก็คือ synonym กับปฏิฆะเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าเจ้าค่ะ ใครที่สามารถตัดกามราคะและปฏิฆะได้เจ้าค่ะ
ก็ต้องเป็นอนาคามีสิอนาคามีตัดความรักได้แล้วก็ตัดความโกรธได้
นั่นแหละเจ้าค่ะ
โอ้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  ว้าวว้าวว้าว มหัศจรรย์จริงๆเอ้าน้องอีกมาเข้าเรื่องเลยติวข้อสอบ7ข้อ ติวข้อสอบ7ข้อมันมีเคล็ดลับยังไงบ้างโอ้โหมันเยอะมากข้อสอบ7ข้อมีเคล็ดลับยังไงในการจำบ้างสติปัฏฐานนี่ยิ่งใหญ่มากสูตรนี้
ใน4ข้อนะเจ้าค่ะ ใน